โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่มีนะครับ อ่า ยังไม่ได้อธิบายในเชิงลึกเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูเชิงลึกบ้างเผื่อคนที่เผื่อจะเข้าใจมากขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าเรา advance นะอันนี้ advance นิดนึงนะ สมมติว่าเราประกาศ int num แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น เออ ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคอมพิวเตอร์หรือว่าในโปรแกรมที่เรากำลังทำงานอยู่ เราประกาศ int num อย่างนี้ปุ๊บ ต้องอธิบายว่ามันจะเข้าไปใน main memory แล้วก็ระบุว่าให้จองเนื้อที่ของ int ไว้อะเออ ชื่อว่า num ใช่ป่ะ แบบนี้ เดี๋ยวขอ insert ข้างบนก่อน อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า access เรายังไม่รู้หรอก specifier ก็คือตัวไม่ใช่สิ อันนี้มัน data type นี่หว่า มั่วจริง data type อันนี้เป็น variable name ใช่ไหมชื่อใช่ไหม name อันนี้จะเป็นมี value อยู่ตรงนี้ data type มีไว้ทำไม คือถ้าเป็น int มันก็จะจองเนื้อที่จำนวนกี่ไบต์อะไรอย่างเงี้ย เออไว้เก็บขนาด ตอนนี้มันยังไม่มี value อยู่ มันเลยมันเลยใช้งานไม่ได้ ถ้ามันบรรทัดนี้นะ มันเลยใช้งานไม่ได้ เออ ถ้าผมประกาศ นี่เป็น int num หนึ่งแล้วกัน เพื่อความไม่งง เป็น int num สองอีกทีนึง อ่า แบบนี้ num หนึ่งนะ มันก็จะไปจองเนื้อที่เหมือนกันแบบนี้ ได้ num สองมา เออ และถ้าให้ num หนึ่งเท่ากับสิบอ่า อันนี้ก็จะรู้แล้วใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนค่า value ตรงนี้ เป็นสิบ ให้ num สองเท่ากับสิบห้า มันก็จะเปลี่ยนค่า value ตรงนี้เป็นสิบห้า เออ ถ้าผมประกาศ int num สามเท่ากับ num หนึ่งบวก num สอง มันก็จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะสร้าง int num สามมา มีค่าเท่ากับเอาค่าสองอันเนี้ย
อืม
value มาบวกกันก็กลายเป็นยี่สิบห้า อันนี้คือเป็นเบสิกที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วแหละ ไม่มีอะไร ง่ายๆใช่ปะเออ คราวนี้ถ้าหากว่าเอา num หนึ่งเท่ากับ num สองเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเปลี่ยนค่าตรงนี้ เปลี่ยนค่าเลยอ่ะ
เป็นค่านำหนึ่งป่ะ
เอาค่า num สองมาแทน num หนึ่งสิ
อ่า
รู้ไหม assign ทางขวาแทนทางซ้ายใช่ป่ะ
อ่า
ดังนั้น num หนึ่งก็จะกลายเป็นสิบห้า เปลี่ยนกันไปตรงๆ Primitive Data Type ไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนภาษา C ทุกอย่าง ยกเว้นแค่ว่าคือประกาศเมื่อปุ๊บมันใช้งานไม่ได้แค่นั้นเองมันต้อง assign ค่าก่อน ที่เหลือคือเหมือนกันหมดเลย อ่ะ ง่ายๆ แค่นี้ แต่มันจะมีปัญหาเมื่อเป็น non primitive หรือเป็น object object มันทำงานมันเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่า เมื่อกี้ผมสร้าง class string ขึ้นมาคลาสหนึ่งใช่ป่ะ เออ แล้วผมทำ getter setter นะ มี get กับ set เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องนี้ทีเผื่อคนไม่รู้ ถ้าหากว่า ผมสร้าง student ขึ้นมาตัวหนึ่ง student student แบบนี้ปึ๊บ data type อะไร student ชื่อ student ใช่ไหม value ยังไม่มีเหมือนกัน value ยังไม่มี ยังใช้งานไม่ได้ คราวนี้จำได้ไหมว่าเวลาที่เราจะใช้งาน Object อ่ะมันต้องสร้างก่อนใช่ไหมมันก็ต้องเท่ากับ new student แบบนี้ จะเห็นว่า student มีวงเล็บข้างหลังนะอย่าลืมนะ เป็น constructor เมื่อเราสร้าง new student มันเกิดอะไรขึ้น มันจะไม่เหมือน primitive data type เพราะแทนที่มันจะแบบ เพราะค่า value อ่ะ มันไม่ได้เก็บ มันไม่ได้เก็บตัว object ไว้ พอเราสร้าง new student ปุ๊บ มันจะไปสร้าง object ไว้ที่ใดที่หนึ่งตรงนี้ สมมติไว้ตรงนี้แล้วกัน ชื่อ object ชื่อว่า student เป็น object student ตัวหนึ่ง เออ เป็น object student ตัวหนึ่ง แล้ว สมมติว่ามันมีตำแหน่ง ตำแหน่งที่ หกสิบแปด นะ มั่ว อันนี้มันจะเก็บตำแหน่ง address ของ object ไว้ แล้วทำการชี้ไป งงไหมงงงงงงป่ะ งงนะ
ไม่งงก็ได้
ไอ้พี่บอกไม่งงนะงงนะ
คือ value ของตัวแปร
อืม
คุณต้องแยกนะ ระหว่างตัวแปรกับ object ต้องแยกกันให้ออก อันนี้ตัวแปรไม่ใช่ object
ตัวแปร
เป็นแค่ตัวแปรเอาไว้ใช้อ้างอิงเท่านั้น เอาไว้อ้างอิง นึกถึงที่เขาอธิบายในหนังสือเขาบอกว่า นึกถึงว่าอันเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับคนอะผูกเชือก ผูกเชือกกับว่าวไว้ อันนี้คือ object เป็นว่าวที่ลอยอยู่ เออ มันมันมันผูกติดกันไว้อะแต่มันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่ตัวเดียวกัน ตัวแปรกับ object มันแยกกันชัดเจน ตัวแปรเก็บแค่ที่อยู่
อืม
เก็บแค่ที่อยู่ของ object object ถูกสร้างขึ้นมาเป็นนอกออกแยกไปห่างๆแยกไปต่างหากเลย ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวจะลองเพิ่มเติมนิดนึง สมมุติว่าเราสร้างอีกตัวหนึ่ง student สอง แย่ละ student ไม่มี student หนึ่งด้วย เออ อันนี้เกิดอะไรขึ้น มันก็จะทำแบบนี้ใช่ไหมเหมือนกัน ยังไม่มีเหมือนกัน เออ คราวนี้ เมื่อเราสร้าง student สอง เราสร้างนะ เท่ากับ new student ข้างหลังเหมือนกันเห็นปะ แต่เมื่อเรามีคำสั่งคำว่า new student new student ขึ้นมาหมายถึงมันจะสร้าง object ขึ้นมาชิ้นหนึ่งคำว่า new student มันคือมันสร้าง object สร้างไว้ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง อันนี้มันก็จะเป็น object ตัวหนึ่งขึ้นมา ให้ตำแหน่งที่ หกสิบเก้า แล้วกัน เอาใกล้ๆกัน จริงๆ มันไม่เรียงกันหรอกนะ ให้เป็นสีเขียวนะ มันก็จะเก็บตำแหน่งไว้ เออ มันจะอ้างอิงกันคนละที่ อันเนี้ยอ้างอิงไปที่สีเขียว อันนี้อ้างอิงไปที่สีเหลือง อืม ถ้าเราเรียก new student ขึ้นมาเฉยๆ ได้ไหม ได้เคยบอกแล้วว่าได้นะ มันทำอะไร มันก็สร้างขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ตัวตัวที่เจ็ดสิบ แต่คุณจะเห็นว่า ถ้าหากว่าเราสร้างมาเฉยๆเนี่ย มันจะไม่มีตัวแปรมาอ้างอิง ดังนั้นไอเนี่ยมันก็จะลอยเป็นขยะอยู่ เออ มันจะลอยอยู่ คือมันจะไม่สามารถมีตัวไหนเข้าถึงได้เลย ตลอดกาล สร้างขึ้นมาเฉยๆอะแต่เราสร้างได้ เราสร้างกี่ตัวก็ได้ แต่มันมันไม่มีตัวมารับ
สร้าง object เหรอ
ใช่ เราสร้างกี่ตัวก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยอธิบายทีว่ามันใช้ประโยชน์ยังไง
ใน for loop ต้องสร้าง object มาอีกนะ
นี่
อ๋อ
สร้างขึ้นมาเฉยๆได้นะ คราวนี้การประกาศพร้อมการประกาศ student ใช่ป่ะ แล้วถ้าหากว่าเรา student สาม เท่ากับ student สอง ได้ไหม ได้ไหมครับบรรทัดนี้ Student สามคือเราประกาศตัวแปรขึ้นมาใหม่เห็นปะเราประกาศตัวแปรขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเราไม่ไม่มี new ละ เราให้เท่ากับ student สองได้ไหม
ไม่เห็นมีตัวแปร student สาม
เฮียเพิ่งสร้างมาใหม่เลยสดๆร้อนๆ
อ๋อ student สอง
อ่ะบรรทัดนี้ทำได้ เกิดอะไรขึ้น มันก็จะสร้างตัวแปร student สามขึ้นมา เนื่องจากว่ามันเก็บไอตัวแปรที่เป็นที่มันมี data type เป็น object อ่ะ มันจะเก็บที่อยู่ มันจะเก็บที่อยู่นะ ดังนั้น เมื่อเราบอกว่า student สามเท่ากับ student สอง มันก็จะก๊อปค่าที่อยู่ของ student สองมาเลยทำได้อย่างนี้ มันก็มาอย่างนี้หมายความว่าไง หมายความว่า student สองกับ student สามเนี่ย มันใช้ object ตัวเดียวกัน มันชี้ไปที่ object ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันเลยนะ ถ้าหากว่า student สามทำอะไร object ตัวเนี้ยที่ที่สีเขียวตัวเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย และถ้าหากว่า หมายความว่าไง พอมันสีเขียวเปลี่ยน ถ้าเราใช้ student สองมันก็คือใช้ตัวเดียวกันใช่ป่ะ เออ มันก็เปลี่ยนด้วย
ใช้ตัวเดียวกัน
หลักๆก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวงงอธิบายอีก อ่า ลองดู ตรงนี้ผมให้ student เท่ากับ new student นะ แล้วผม set student เนี่ย set name เป็นไก่ ไก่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  ถ้าผมพิมพ์ออกมาอย่างนี้ ถ้าผมพิมพ์ student get name เกิดอะไรขึ้น ก็จะได้ไกด์ขึ้นมาใช่ป่ะ นี่ เออ basic คราวนี้ถ้าหากว่าผมสร้างขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็น student สอง เท่ากับ new student เหมือนกัน แล้วก็เซตให้เป็น ชื่อว่าปาก ถ้าพิมพ์ออกมาก็จะเป็นอะไร ถ้าพิมพ์ออกมาอย่างนี้ก็จะเป็นป่านใช่ไหมอืม คราวนี้ผมให้ student สองเท่ากับ student หนึ่ง แล้วผม set student สอง student หนึ่งไม่มีครับขออภัย student เฉยๆ dot set name เป็นอะไรดี นู่นนี่ เขียนได้เป็นอีก อ่ะ คำถามคือว่า ผมจะพิมพ์ชื่อ student หนึ่งออกมา แล้วก็จะพิมพ์ชื่อ student สองมา มันจะพิมพ์คำว่าอะไร สองบรรทัดนี้พิมพ์คำว่าอะไร
อะไรนะให้พิมพ์อะไรนะ
อันนี้คือ เรียกชื่อของ student ตัวแรกออกมาใช่ป่ะ
อ่ะ
อันเนี้ย เรียกชื่อของ student สองออกมา จะเกิดอะไรขึ้น
ซีซั่นสองเป็นนู่นนี่ปะ
เออ
แล้ว student หนึ่งอะ
ไกด์
ไล่บรรทัดนะ
นี่
สอง เออหรือว่าไกลวะ
อันนี้อะไร
ไกด์ ของนู่น
อันนี้
หรือป่านกับไกล
นี่ปะ
เอ้ยหรือไกลกับป่าน
ไม่อันสองต้องเป็น
set name แล้วนะ
เป็นนู่นนี่ดิ
เออ
ก็เซตก็เซตใหม่เป็นนู่นนี่
อันสองเป็นรุ่นดี หนึ่งเป็นป่านปะ
เป็นไกด์ดิถูกปะ
อ่ะ ดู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  เป็นไงป่าน มีปากไม่มีเสียงนะ
อืม
ต่อไปครับ
ทัน ไม่รู้
ไกด์กับนู่นนี่ครับ ชัวร์
นู่นนี่กับนู่นนี่ค่ะ
ทำไมอะ
<laughs> เฮ้ย
ทำไมวะ
ตอบถูกหรือมั่วเนี่ย
มั่วค่ะ
ทำไมถึงเป็นนู่นนี่กับนู่นนี่
ก็มันเซตใหม่แล้วอ่ะ
อ้าวแล้วทำทำไม อันแรกมันเซตแค่ student แล้วทำไมถึงออกมาเป็นนู่นนี่
อืม ทำไม ผมลบออกนะ ลบไอ้ที่มันพิมพ์ออกไปออก ให้เหลือแค่สองบรรทัดสุดท้ายที่พิมพ์ จะเป็นนู่นนี่กับนู่นนี่ใช่ป่ะ ดูบรรทัดแรกนะ student เท่ากับ new student ใช่ป่ะ แล้วก็ set name ตัวเนี้ยให้เป็นไก่ เออ
เออ
เกิดอะไรขึ้น อันเนี้ยมันจะได้ได้ชื่อไก่มาใช่ป่ะ นี่ชื่อไก่นะ อันนี้ก็จะได้ชื่อป่านมา
เออ
ต้องไหม คราวนี้ set name ใช่ป่ะ
เซตสองเท่ากับเซต
student สองเท่ากับ student
ป่านป่านก็เลยเท่ากับไก่เหรอ
อ๋อ
นั่นคือ
โอเค
ตรงนี้ปะ
ตรงเนี้ยมันก็เลยเปลี่ยนเป็นหกสิบแปด
ตรงนี้ก็
เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง
ป่านก็เลยเป็นไก่ใช่ปะ
อ๋อ
ป่านก็เลยชี้ไปที่ไก่เห็นป่ะ ดังนั้นสองตัวเนี้ยแต่ชื่อเดียวกัน
คือไก่
คือไก่เหมือนกัน บรรทัดนี้
อ่าตรงนี้กลายเป็นไก่ละ
พอประกาศเป็นไก่ปุ๊บ set name มันก็เลยไปเซตที่ไอตัวไอตัวเดิม object ตัวเดิมเนี่ย
ไก่ก็เลยเป็นนู่นนี่
อืม พอเราพิมพ์ออกมา ทั้งสองตัวนี้มันชี้ไปที่ตัวเดียวกัน
มันเป็นนิวนี่
เออ ไอเนี่ย ถ้าสอนตอน midterm เนี่ยจะได้หลายคะแนนเลย
โอ้
<laughs> แต่สอนตอนปลายภาคคงจะไม่มีคะแนนนะครับ <laughs> แต่ว่าอาจจะใช้กับ array ได้ เออ array อันนี้ที่ต้องสอนก่อนว่า array มันใช้หลักเนี้ยสำคัญมาก หลักการชี้เนี่ย มันใช้แทนกันได้อะมันใส่ใส่แทนกันได้หมด ถ้าเป็น object อ่ะ อันนี้คือหลักการทำงานของ object หลักๆ คือสรุปง่ายๆนะ มันเป็นแค่ ถ้าหากว่าเราใช้เครื่องหมายเท่ากับกับ object แบบนี้ มันจะชี้ไปที่ตัวเดียวกัน ทำอะไรเปลี่ยนแปลงด้วยกัน เออ มันจะชี้ไปที่ตัวเดียวกัน คือมันสามารถทำได้ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณอย่าลืมว่า อันนี้เห็นหลายคนผิดบ่อยมากเลยอะใส่เป็นเลขไม่ได้นะครับ error นะครับ สมมติบางคนแบบว่าอ่ะอยากให้ชื่อของ <laughs> student เป็น อ่า เป็นนุ อ่า เป็นนุ ใส่อย่างนี้เลยผิด เพราะว่ามันไม่สามารถ student มันเป็น type มันเป็น student เป็น object มันไม่ใช่ string เออ มันใส่อย่างนี้ไม่ได้ มันต้องใช้ method อะไรเรียกอะไรมากมาย เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกที ดังนั้นมันไปใส่เลขใส่เป็นอายุแทนไม่ได้ มันก็ต้องมีเซตอย่างเงี้ยมาเพื่อที่จะทำการใส่ค่าได้ โอเค อันนี้คือหลักการเบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อน ไปต่อเรื่องอื่นต่อ